คลิปนี้ตัดต่อได้โคตรไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ผมเอาลงไว้เพราะว่ากลัวว่าช่องจะร้าง ถ้าใครไม่ว่างก็อย่าดูเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการของผม และในวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Kite Sky หรือการเล่นว่าวนั่นแหละครับ
ชักว่าว
เกมนี้ก็จะเกี่ยวกับการ
ชักว่าว
ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันนะ เอาล่ะ ผมคิดว่าเป็นเกมที่น่าจะ battle นะครับ แบบ battle แข่งกันเล่นว่าวฉะนั้นเดี๋ยวผมลองไปเล่นโหมดแบบ single player ก่อนนะ ไอ้เฮียเอ้ย กูอัดคลิปแล้วแม่งเอาล่ะท่านผู้ชม ผมเพิ่งข้ามโหมดฝึกสอนมานะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าสีชมพูฟ้าฟ้า โอ้ สวยโคตรๆเลยนะครับ แต่เกมนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายมันให้ทำอะไร แล้วดูข้างบนดิ ข้างบนโคตรสูง ผมไม่รู้ว่าข้างบนนั้นมันเป็นว่าวหรือว่าเป็นเครื่องบิน หรือบอลลูนนะครับ โอ้ ตอนนี้ผมสาวไปยาวมากๆเลย จะถึงดวงอาทิตย์แล้วเนี่ย มันให้ทำอะไรวะ โอ้ย ว่าวพันกัน ไหนลองไหนลองว่าวไปพันกับภูเขาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันได้ <laughs> ไม่ปลดล็อกด่านใหม่เลย โอ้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 ว้าวผม เอาจริงนะ ความสูงแค่นี้แล้วว่าวมันจะลอยได้ไงวะ ลมก็ไม่ได้แรงมาก <laughs> โอ้มาที่ทะเลเลยเว้ย โอ้เป้าหมายของเกมนี้ผมน่าจะรู้แล้ว มันน่าจะให้ไปทำลายว่าวของคนอื่นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อยากเอาว่าวอั่งเปาว่ะ เดี๋ยวลองดิ เอาไปพัน เอาไปพัน นี่ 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 <laughs> ว้า เอาอีก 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 เอาล่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยากจะลองเล่นกับคนจริงๆบ้างนะครับ แต่ลองลองไป battle กับ player ดิ พี วี พี
ชักว่าว
เอาล่ะ เรามาอยู่ในเกมแล้ว ผมบอกจริงๆนะท่านผู้ชม จนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของเกมเนี่ยมันคืออะไร มันให้เราอะไรไปทำร้ายว่าวของคนอื่นหรือว่าไงวะ หรือว่าแข่งกันว่าใครจะยาวกว่ากันแค่นั้น ผมไม่รู้ แต่ว่าดูดิมันมีสกอร์ขึ้นข้างบนด้วยอะ เนี่ย ศูนย์ทับศูนย์เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่สอง เอ้ย อย่างแรกนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดมาอย่างแรกก็คือ ให้เราไปทำลายว่าวคนอื่น แต่ว่าตอนนี้ผมขอสาวยาวๆก่อน ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันยิ่งยาวมันยิ่ง damage เยอะหรือว่ายังไง เอาดิ เอาดิ นี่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  เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้น ไปดูดิเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอ้ยเอ้ยท่านผู้ชม ว่ามันเกิดใหม่ <laughs> โอ้ดูดิสกอร์มันขึ้นแล้วครับหนึ่งทับศูนย์ เอ้าเวลาหมด โอ้ชนะเฉย เอาว่ะ โอ้เอาละท่านผู้ชมถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเกมนี้ก็งงๆหน่อยคลิปก็งงๆเหมือนกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
นักชักว่าวชักว่าวชักว่าว
อ๋อพ่อชินจังเล่นว่าวเก่งจังเลยอ่ะ
ชักว่าว